พามาเบิง ข้าวเขียว งาม เห็นบ่ครับเนี่ยเนี่ย เขียวงามขนาดเลย ท้องฟ้าก็ แจ่มใส เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นบ่ครับ มองไกลๆ เห็นเทือกเขาภูพานบ่ครับนั่นน่ะนะครับ ครับเห็นบ่ครับนะ ตั้งตระหง่านอยู่เห็นบ่ครับ บรรยากาศดีจังเลยครับเนี่ยเห็นบ่ ข้าวเขียว ภูพานก็ ตั้งตระหง่านอยู่ครับเห็นบ่ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งครับ ว่าในน้ำมีปลาในนามีข้าว นี่แหละครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ